สวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะ สวัสดีในช่วงเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2568 กลับมาพบกับแม่มดน้อยเช่นเคยสำหรับคลิปการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป ซึ่งแม่มดน้อยจะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลัก การดูดวงในลักษณะแบบนี้นะคะคำทำนายจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนั้น เป็นเรื่องธรรมดา แม่มดน้อยอยากจะให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ดูดวงเอาไว้ก็เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างนั้น อยากให้ตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงให้เยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายนะคะ และอย่าให้คำทำนายลวงหัวใจ สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ มีไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมาถึง4ใบ มีไพ่เลข1นะคะขึ้นมาถึง3ใบ ไพ่1คทานะคะ ไพ่1เหรียญ ไพ่1ถ้วยนะคะ และไพ่อีก1ใบ ก็คือไพ่หมายเลข3เหรียญ ไพ่ทั้ง4ใบนี้นะคะบ่งบอกถึงการเริ่มต้นนะคะ สิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งข่าวดีนะคะ บางส่วนอาจจะได้งานใหม่และอีกบางส่วนมีเงินมีทองมีโชคลาภนะคะ เข้ามาส่วนอีกบางส่วนมีโอกาสได้พบรัก พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่ได้เจอคนที่ถูกใจไพ่3เหรียญให้โชคสำหรับคนที่ทำในเรื่องของการค้าการขายทุกประเภท ค้าขายออนไลน์ เครื่องอุปโภคบริโภค รวมถึงงานที่กินค่าในหน้ากินค่าคอมมิชชั่น กินเปอร์เซ็นต์ คุณมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโต นะคะ ปิดจ็อบใหญ่ๆได้นะคะ ได้เงินก้อนใหญ่รายได้นั้นจะมาจากหลายช่องทางนะคะ จะเกิดจากการทำมาหากินก็ได้ หรือว่านะคะจะมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะคะ เมื่อจักรวาลเขาเปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะคะ ใครนะคะที่จะลงทุนขยับขยายกิจการเพิ่มเติม หรือว่าเริ่มกิจการใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกถือว่านะคะเป็นจังหวะที่เหมาะสม พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกรกฎาคมนะคะ มันจะมีในเรื่องของความล่าช้านะคะ มันจะมีความรู้สึกนะคะหงุดหงิดไม่ค่อยจะได้ดั่งใจในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะ จะต้องพยายามระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง รวมถึงการเข้าใจผิดกับคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นกับคนในครอบครัว กับเพื่อนสนิท แม้กระทั่งคนรักนะคะ คำพูดที่รุนแรง หรือว่าคำพูดที่พูดออกไปโดยไม่ได้ยั้งคิดเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ตัวเรานั้นนะคะ เสียมิตรภาพที่ดีๆนะคะ เสียคนที่ดีๆในชีวิตของเราไปก็ได้ ดังนั้นนะคะ จะพูดอะไรออกไป จะทำอะไรออกไปแต่ละอย่าง จะต้องคิดก่อนพูดนะคะ แล้วก็คิดก่อนทำ ครึ่งเดือนหลังนะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเป็นความรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ไม่ค่อยได้ดั่งใจนะคะ เหมือนกับใครทำอะไร นะคะ ก็ไม่ถูกใจใครพูดอะไร ก็ไม่เข้าหูซะด้วยนะคะ แต่ถ้าเราใจเย็นพอ นิ่งพอปัญหาจุกจิกกวนใจ ก็จะไม่เกิดขึ้นหรอกนะคะคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะวันเสาร์หรือว่านะคะคนที่เกิดอยู่ในราศีมิถุนราศีตุลราศีกุมนะคะจะเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตของคุณมากขึ้นระมัดระวังนะคะจะมีปัญหากับคนนะคะที่เกิดวันเหล่านี้ราศีเหล่านี้รวมถึงคนที่มีรูปร่างนะคะสันทัดนะคะ เป็นคนที่มีผิวคล้ำนะคะดำแดงนะคะจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของการประทะถ้าใครกำลังรอในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะไปขอร้องใครสักคนหนึ่งให้ช่วยเหลือเราบางสิ่งบางอย่างถ้าถามว่าคนคนนั้นเขาจะช่วยเราไหมเขาช่วยเรานะแต่เขาไม่ได้ช่วยเราฟรีๆไพ่หมายเลข39หมายถึงการยื่นหมูยื่นแมวนะคะเขาให้ความช่วยเหลือกับเราก็จริงแต่เขาก็หวังผลบางสิ่งบางอย่างจากเราตอบแทนเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะเราก็จะต้องนะคะคิดคำนวณให้ดีว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่านะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะเมื่อกี้แม่มดน้อยบอกแล้วนะคะว่ามีเข้ามาในเรื่องของสุขภาพในช่วงครึ่งเดือนหลังพยายามดูแลสุขภาพนะคะของคุณให้ดีระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะกระทันหันอีกบางส่วนอาจจะได้ข่าวคราวการสูญเสียการจากไปนะคะของคนใกล้ชิดไพ่เดทอีกบางส่วนมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะถิ่นฐานบ้านช่องนะคะย้ายงานออกจากงานกระทันหันแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานแม่มดน้อยมองว่าคุณมีโอกาสนะคะที่จะได้งานใหม่แล้วก็เป็นงานที่ดีกว่าเดิมด้วยดังนั้นใครก็ตามที่รอในเรื่องของการเรียกสัมภาษณ์อยู่นะคะข่าวดีนะคะจะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนกรกฎาคมซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยแม่มดน้อยมองว่าจะเป็นจังหวะดีๆนะคะเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็มีนะคะในเรื่องของข่าวดีเข้ามาทำให้หลายๆคนมีความรู้สึกนะคะสบายอกสบายใจนะคะชื่นอกชื่นใจนะคะ แล้วก็นะคะดูเหมือนว่าในช่วงเดือนนี้ในเรื่องของการเงินนั้นจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะคุณมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทางสามารถสะสางแล้วก็เคลียร์ภาระหนี้สินเก่าๆได้แต่พอก้าวเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังมันจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่เพิ่มเข้ามาวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีรายรับรายจ่ายให้รอบคอบนะคะในเรื่องของสุขภาพเป็นอะไรที่เราประมาทไม่ได้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของกระเพาะอาหารลำไส้กรดไหลย้อนนะคะโรคกระเพาะ แม่มดน้อยนะคะขอพลังงานจากจักรวาลนะคะว่า จักรวาลมีสิ่งใดอยากจะบอกกับคุณบ้างจักรวาลบอกว่ายินยอมในบางครั้งนะคะเราต้องยอมจำนนหรือยอมแพ้ในเรื่องเก่าๆปล่อยให้มันออกไปก่อนที่จะให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตปล่อยมันไปและทำบางอย่างให้ออกมาดีที่สุดนะคะมันเป็น ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยนะคะบางครั้งเราอาจจะต้องยอมปล่อยเรื่องราวบางเรื่องในชีวิตนะคะบางส่วนน่ะทนอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่นะคะรู้ว่ามันไปกันไม่ได้แต่เราก็ยังยื้อแต่เราก็ยังลังนะคะหรือว่าอดทนอยู่กับหน้าที่การงานที่มีแต่ความกดดันนะคะในช่วงเดือนนี้จักรวาลเขาจะเปิดโอกาสนำพาสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับสิ่งใหม่ๆและนะคะใดๆก็ตามนะคะอย่าลืมปล่อยวางอดีตด้วยนะคะถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางอดีตได้เราก็ไม่สามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในอนาคตได้ถ้าผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์พอมีเวลาแม่มน้อยอยากจะแนะนำให้คุณทำบุญสร้างกุศลการทำบุญสร้างกุศลในช่วงเดือนนี้อยากจะแนะนำให้คุณทำบุญ นะคะกับมูลนิธิก็ได้นะคะถวายผ้าขาวห่อศพบริจาคโลงศพหรือว่านะคะสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับทางโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือว่าสมทบทุนนะคะสร้างเมรุเผาศพให้กับวัดวาอารามก็ได้นะคะทำบุญสร้างกุศลแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำด้วยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นนะคะที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีไพ่แห่งการเข้าใจผิดขึ้นมานะคะไพ่ misunderstanding เนี่ยจะต้องพยายามระมัดระวังนะคะการเข้าใจผิดกับคนในครอบครัวนะคะรวมถึงคู่ครองด้วยการเข้าใจผิดนะคะไม่ว่าจะเกิดจากการกระทำนะคะพฤติกรรมนะคะหรือว่าคำพูดนะคะล้วนแล้วแต่ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจกันได้นะคะทั้งสิ้นดังนั้นถ้าเรามีความรู้สึกว่านะคะอะไรที่ไม่เคลียร์อะไรที่เรามีความรู้สึกนะคะสงสัยซึ่งกันและกันนะคะพูดคุยกันนะคะเปิดใจคุยกันไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเข้าใจผิดซึ่งกันและกันด้วยนะคะซึ่งปัญหาจุกจิกกวนใจเหล่านี้จะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะหงุดหงิดนะคะกับพฤติกรรมการกระทำนะคะของคนในครอบครัวเหมือนกับใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเข้าหูซะด้วยใครทำอะไรก็นะคะเหมือนกับไม่ค่อยได้ดังใจหงุดหงิดใจไปหมดนะคะอันนี้จะต้องพยายามปรับที่ตัวเราด้วยนะคะแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์นะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะถ้านะคะ ใครที่ใช้ชีวิตคู่มานานนะคะกำลังรอเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการได้บุตรการตั้งครรภ์นะคะข่าวดีจะเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคมแต่จะต้องพยายามระมัดระวังการมีปัญหานะคะกับคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันอังคารวันเสาร์หรือว่าเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีนะคะ ตุลราศีกุมนะคะรวมถึงราศีมิถุนนะคะหรือว่าเป็นคนที่มีนะคะผิวเนื้อดำแดงนะคะรูปร่างสันทัดนะคะ แต่ถ้าใครที่นะคะทำธุรกิจร่วมกันกับคนในครอบครัวนะคะกับตัวคู่ครองธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ในช่วงเดือนนี้นะอาจจะได้รับข่าวคราวนะคะการสูญเสียนะคะการเจ็บป่วยนะคะของคนใกล้ชิดของเรานะคะแต่ไพ่เดทนะคะขึ้นมาเนี่ยนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะก็มีอีกบางส่วนนะคะที่อาจจะตัดสินใจยุตินะคะปัญหานะคะชีวิตคู่ที่มันเรื้อรังมานานก็ได้นะคะเพราะไพ่เดทหมายถึงไพ่จบนะคะแต่นะคะการจบสิ้นของบางสิ่งบางอย่างก็นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะคุณจะได้พบเส้นทางเดินชีวิตใหม่นะคะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมีไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมาถึง4ใบสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะสิ่งที่จะต้องพยายามระมัดระวังให้มากก็คือในเรื่องของการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะการเข้าใจผิดนั้นไม่ว่าจะเกิดจากนะคะคำพูดนะคะพฤติกรรมหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างนะคะทั้งของตัวเราทั้งของคนที่เรารักนะคะถ้าไม่เข้าใจสงสัยซึ่งกันและกันนะคะให้เปิดใจคุยกันเลยนะคะเรื่องราวจุกจิกกวนใจก็จะไม่ต้องเกิดขึ้นด้วยนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะคะหลายๆคนจะมีความรู้สึกหงุดหงิดนะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะคนรักทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจด้วยในอีกบางส่วนคุณอาจจะตั้งความหวังหรือว่าคาดหวังในตัวคนรักมากจนเกินไปไพ่สี่ถ้วยนะคะเป็น นะคะในเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนะคะถ้านะคะจะปรับก็จะต้องปรับที่ตัวเรานะคะไม่มีใครนะคะที่สมบูรณ์แบบไม่มีใครนะคะที่ทำถูกใจเราทุกอย่างไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยจักรวาลนะคะอยากให้นะคะคุณปล่อยวางสี่ถ้วยนะคะอีกบางส่วนมีความรู้สึกว่านะคะความสัมพันธ์ของเรานั้นเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวหรือเปล่ามันจะหมดโปรโมชั่นแล้วหรือเปล่ามันไม่ได้ถึงจุดอิ่มตัวไม่ได้หมดโปรโมชั่นหรอกนะคะแต่เขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะของการนะคะปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะต่างฝ่ายต่างก็นะคะ มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะได้รู้ข้อดีข้อเสียของกันและกันแล้วก็อยู่ที่คุณทั้งคู่จะยอมรับกันได้มากน้อยแค่ไหนถ้ายอมรับกันได้ปรับตัวเข้าหากันได้ความสัมพันธ์ก็ยังคงดำเนินไปในทิศทางที่ดีอยู่นะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยของเดือนกรกฎาคมจะเป็นช่วงจังหวะของการเปลี่ยนแปลงไพ่เดทขึ้นมาเนี่ยอีกบางส่วนนะอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์กระทันหันนะคะเหมือนกับมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับแล้วว่าความสัมพันธ์ของเราที่เรายื้อมานานนั้นไม่สามารถจะไปต่อกันได้อีกแล้วหลายๆคนอาจจะตัดสินใจนะคะปล่อยวางแล้วก็ปล่อยความสัมพันธ์นั้นไปก็ได้นะคะแต่การปล่อยวางของคุณจะนำมาซึ่งการเริ่มต้นใหม่มีไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาถึง4ใบคุณมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่พบความสัมพันธ์ครั้งใหม่รวมถึงได้พบคนที่ใช่กว่าเดิมด้วยนะคะแต่ถ้าความสัมพันธ์ของใครก็ตามที่ก่อเกิดด้วยความรักความเข้าอกเข้าใจนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งข่าวดีหลายๆคนอาจจะตัดสินใจ นะคะเปลี่ยนสถานะก็ได้นะคะจากคนที่เป็นแฟนกันนะคะวางแผนในเรื่องของการมั่นหมายการใช้ชีวิตคู่อีกบางส่วนนะคะย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยก็มีนะคะอีกบางส่วนพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์นะคะ แต่นะคะถ้าใครที่นะคะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างนะคะจากคนที่เรารักนะคะไพ่หมายเลข39เนี่ยหมายถึงการยื่นหมูยื่นแมวในเรื่องของความสัมพันธ์นั้น นะคะ เขาเรียกว่านะคะมันจะต้องอยู่ใน เรื่องของความสมดุลแล้วแหละนะคะไม่มีอะไรที่นะคะไพ่ใบนี้นะไม่มีอะไรที่เราได้มาฟรีๆหรือว่าเราเป็นผู้รับอย่างเดียวดังนั้นไพ่ใบนี้หมายถึงการยื่นหมูยื่นแมวถ้าอยากให้เขาทำดีกับเราถ้าอยากให้เขาพูดดีกับเรานะคะก็นะคะจะต้อง นะคะพูดดีกับเขาทำดีกับเขาเช่นเดียวกันดังนั้นหมายเลข39เมื่อขึ้นมาในความสัมพันธ์แม่มดน้อยนะคะจะมองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นนะคะจะต้องพบกันคนละครึ่งทางแล้วแหละนะคะถอยกันคนละก้าว นะคะยอมรับทั้งข้อดีนะคะข้อด้อยของกันและกันให้ได้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นนะคะยังสามารถประคับประคองกันได้แต่ในความสัมพันธ์นั้นมันยังมีนะคะความหลงไหลนะคะ มันยังมีในเรื่องของความรักนะคะอยู่ในนั้นนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีไพ่แห่งการเริ่มต้นขึ้นมาถึง4ใบนะคะแน่นอนคนโสดนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะของการสละโสดแต่ก็อยู่ที่ตัวเราว่านะคะเราจะสามารถนะคะเปิดใจให้ใครคนนั้นได้หรือเปล่าไพ่สี่ถ้วยนะคะอีกบางส่วนเป็นคนที่พิถีพิถันแล้วก็ช่างเลือกในเรื่องของความรักเวลาที่ใครนะคะที่เขาเข้ามาแล้วยังไม่ตรงใจไม่ถูกสเปคนะคะเราก็นะคะจะปล่อยผ่านไปแต่ในช่วงเดือนนี้จักรวาลอยากให้คุณเปิดใจดูนะคะไม่แน่ว่าคนที่ยังไม่ตรงใจไม่ตรงสเปคแต่พอได้คุยกันแล้วนะคะคบไปแล้วนะคะเป็นคนพิเศษสำหรับคุณก็ได้นะคะใครจะไปรู้ มีไพ่นะคะ Goddess of Earth ขึ้นมาตรงตำแหน่งคนรักเป็นไพ่สามเหรียญเป็นตัวแทนของคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดินนะคะคนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้จะโดดเด่นไปนะคะทั้งคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันจันทร์วันเดียวกับคุณวันพฤหัสบดีนะคะหรือว่าเป็นคนที่นะคะเกิดอยู่ในราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรก็ได้นะอีกในหนึ่งนะคะจะมีคนที่เกิดนะคะอยู่ในวันอังคารแล้วก็วันเสาร์หรือว่าเป็นคนราศีเมถุนราศีตุลนะคะราศีกุมนะคะเข้ามาให้คุณเลือกก็ได้เดือนนี้เขาเรียกว่านะคะสวยหล่อเลือกได้ก็อยู่ที่ว่านะคะคุณจะเลือกเขาหรือเปล่านะคะโอกาสในการพบรักนะคะ คุณมีโอกาสพบรักนะคะจากพ่อสื่อแม่ชักนำพาคนรักมาให้นะคะรวมถึงนะคะอีกบางส่วนพบรักทางไกลนะคะเป็นรักออนไลน์กับชาวต่างชาตินะคะต่างศาสนาก็ได้ไพ่หมายเลข39ไพ่ใบนี้เป็นการยื่นหมูยื่นแมวนะคะในเรื่องของความรักนั้นนะคะจักรวาลบอกว่าถ้าเราอยากให้ใครสักคนหนึ่งเขาดีกับเรานะคะเขาทำดีกับเรานะคะเราก็จะต้องหยิบยื่นสิ่งนั้นให้กับคนคนนั้นด้วยนะคะ แต่ถ้านะคะในช่วงที่ผ่านมาใครมีปัญหานะคะผิดใจกันนะคะกับคนที่คุณรักนะคะเกิดจากการเข้าใจผิดซึ่งกันและกันถ้าคุณกำลังรอเรื่องของการปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะโอกาสนั้นจะเข้ามานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะของเดือนกรกฎาคมไพ่ Passion นะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่แห่งสายใยผูกพันนะคะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดซึ่งกันและกันเอาละนะคะไม่ว่านะคะคุณจะมีสเปคนะคะแบบไหนนะคะคุณจะมีนะคะหนุ่มในฝันสาวในฝันแบบไหนก็ตามแต่คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะเขาจะดึงดูดใจคุณนะคะทำให้คุณนะคะ เขาเรียกว่านะคะ ปล่อยวางจากคนคนนี้ไม่ได้นะคะแม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ทุกคนมีความสุขขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดแม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยแต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไปวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ